นายกรัฐมนตรีขอประชาชนเที่ยวลอยกระทงอย่างระมัดระวังและไม่ใช้วัสดุย่อยสลายยาก นายเศรษฐาทวีสินค่ะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงเทศกาลการลอยกระทงในวันนี้ว่าการลอยกระทงเป็นประเพณีที่สืบสานกันมาอย่างยาวนานและต้องให้ความสำคัญในการสืบสานประเพณีต่อไป ซึ่งในช่วงเย็นของวันนี้ค่ะตนก็จะไปร่วมงานลอยพิธีเผาเทียนณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยพร้อมขอให้ประชาชนเฉลิมฉลองเทศกาลอย่างระมัดระวังและคำนึงถึงความปลอดภัยรวมถึงช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมและขอความร่วมมือไม่ใช้วัสดุที่ย่อยสลายยากเพราะรัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีเศรษฐายังกล่าวถึงกรณีการปล่อยตัวประกันคนไทยที่อิสราเอลว่าจะมีการดูแลตัวประกันอย่างใกล้ชิดซึ่งทุกคนปลอดภัยดีโดยภาพรวมถือว่าดีและจะพยายามดำเนินการต่อไปเพื่อนำออกมาให้หมดซึ่งวันนี้ค่ะเข้าใจว่านายปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะเดินทางไปรับด้วยตัวเองส่วนมีสัญญาณที่ดีหรือไม่ในการปล่อยตัวประกันที่เหลือนายกรัฐมนตรีค่ะระบุว่าเราพยายามทำอยู่เรื่องนี้ค่อนข้างละเอียดตนจึงไม่อยากขอพูดไปก่อนเพราะฉะนั้นขอให้รอดูต่อไปประธานวันนอร์ขอบคุณทุกฝ่ายช่วยให้ปล่อยตัวประกันออกมาได้อย่างปลอดภัยเชื่อช่วงหยุดยิงน่าจะออกมาได้ทั้งหมดภายในต้นเดือนธันวาคมนี้นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ถึงการปล่อยตัวประกันคนไทยที่ถูกกลุ่มฮามาสจับกุมว่าขอแสดงความยินดีและดีใจที่คนไทย สิบสี่ คนได้รับการปล่อยตัวจากการถูกจับเป็นตัวประกันพร้อมขอบคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนช่วยเหลือตัวประกันของคนไทยให้ออกมาได้และดีใจที่ตัวประกันออกมามีสุขภาพที่ดีส่วนตัวประกันที่เหลือ สิบห้าถึงสิบหก คนนั้นประธานรัฐสภาค่ะเชื่อว่าจะต้องได้รับการปล่อยตัวเร็วๆนี้ส่วนตัวประกันที่เหลือ สิบห้าถึงสิบหก คนนั้นประธานรัฐสภาเชื่อว่าจะต้องได้รับการปล่อยตัวเร็ววันนี้ในช่วงที่มีการหยุดยิงคาดว่าน่าจะเป็นในอีก สี่ถึงห้า วันแต่ส่วนตัวไม่สามารถพูดรายละเอียดเพิ่มเติมได้ว่าเป็นวันไหนชื่อใครบ้างเพราะมีผลกระทบต่อการปล่อยตัวคนไทยที่ยังเหลืออยู่ประธานรัฐสภาค่ะย้ำว่าตัวประกันทั้งหมดน่าจะได้รับการปล่อยตัวเพราะคนไทยที่ถูกจับไปนั้นไม่อยู่ในเงื่อนไขว่าต้องแลกเปลี่ยนอะไรเหมือนกับประเทศอื่นๆต่อที่ทรตั้งศูนย์ดูแลความปลอดภัยประชาชนสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากรุงเทพและปริมณฑลในวันลอยกระทงพลเรือเอกวรวุฒิพฤกษารุ่งเรืองเสนาธิการทหารเรือเป็นประธานเปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำค่ะเนื่องในวันลอยกระทงประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ซึ่งทางกองทัพเรือค่ะได้จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ โดยมีภารกิจเพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยทางน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่วันนี้ค่ะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึงวันพรุ่งนี้เช้าเวลา แปดนาฬิกา ซึ่งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ค่ะที่จัดเข้าร่วมในการปฏิบัติการในภารกิจครั้งนี้ ประกอบด้วยกำลังพลประจำเรือ ชุดประดาน้ำ รวมจำนวนประมาณ สองร้อยเก้า นาย เรือเร็วตรวจการลำน้ำ เรือจู่โจมลำน้ำ เรือยางท้องแข็ง เรือยาง เรือพยาบาลและเจ็ตสกี รวมจำนวนทั้งหมด ยี่สิบแปด ลำ และรถพยาบาลฉุกเฉินจำนวน แปด คัน พร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิต อุปกรณ์ช่วยคนตกน้ำ ซึ่งจะดูแลพี่น้องประชาชนค่ะที่เดินทางมาลอยกระทงทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา รวมระยะทางประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตร พร้อมให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีทั้งนี้ค่ะ กองทัพเรือและหน่วยงานต่างๆ จะเน้นดูแลผู้ที่ประสบภัยทางน้ำเป็นหลัก มทหนึ่ง ห่วงประชาชนภาคใต้เกาะติดสถานการณ์อุทกภัยเน้นย้ำ ปภ.เข้าช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างเร็วที่สุด นางสาวไตรสุรี ไตรสรณกุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและโฆษกกระทรวงมหาดไทย กล่าวค่ะว่า ขณะนี้ได้เข้าสู่ฤดูฝนในภาคใต้ของไทยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มีความห่วงใยประชาชนในพื้นที่และได้ติดตามสถานการณ์อุทกภัยอย่างใกล้ชิดทุกวัน กำชับให้ปภ.มีการกระจายกำลังคนเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยง เตรียมความพร้อมของอุปกรณ์เครื่องมือที่จะเข้าช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีเมื่อมีความจำเป็น และความพร้อมนี้ต้องมีอยู่ตลอดฤดูฝนที่คาดว่าจะต่อเนื่องไปจนถึงช่วงต้นปีหน้าทั้งนี้ค่ะได้สั่งการในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ถึงผู้ว่าราชการจังหวัด สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ในช่วงต้นเดือนตุลาคม ให้ทุกจังหวัดค่ะเตรียมกลไกการช่วยเหลือให้พร้อม และเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานายเกรียงกันตินัน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ลงพื้นที่ภาคใต้เพื่อติดตามความพร้อมในแต่ละกลุ่มจังหวัด ทำให้เมื่อเข้าสู่ฤดูฝนสามารถทำงานได้อย่างเป็นระบบ ทั้งการแจ้งเตือนประชาชนการมีแผนเผชิญเหตุ การติดตั้งเครื่องจักรกลสาธารณภัยในพื้นที่เสี่ยง ไปจนถึงการเร่งรัดสำรวจความเสียหายเพื่อให้ประชาชนค่ะได้รับการเยียวยาเร็วที่สุดตามนโยบายของนายอนุทิน กระทรวงพาณิชย์เผยส่งออกตุลาคมโต แปดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ สิบสาม เดือน โดยการส่งออกในช่วง สิบ เดือนแรกยังติดลบ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สงครามกระทบน้อยกว่าการค้าไทย ทั้งปีติดลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นายกีรติรัชโน ปลัดกระทรวงพาณิชย์ค่ะ เปิดเผยถึงสถิติการส่งออกของประเทศในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าการส่งออกขยายตัวร้อยละ แปดจุดศูนย์ คิดเป็นมูลค่า สองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐ ในช่วง สิบ เดือนแรกของปี การส่งออกยังคงติดลบอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเจ็ด คิดเป็นมูลค่า สองแสนสามหมื่นหกพัน หกร้อยสี่สิบแปดจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐ โดยสินค้าเกษตรค่ะยังคงส่งออกได้ดี โดยเฉพาะผลไม้ ข้าว ไก่สด แช่เย็นแช่แข็ง และมั่นใจว่าพฤศจิกายนจะยังคงเป็นบวกอยู่ โดยกระทรวงพาณิชย์ค่ะยังมีนโยบายในการจับมือร่วมกับผู้ส่งออก ในการผลักดันการส่งออกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือเป็นปัจจัยสนับสนุนหลักค่ะ โดย Food Security ยังคงทำให้สินค้าเกษตรไทยเป็นที่ต้องการของหลายประเทศ เริ่มมีการนำเข้าสินค้าไทยในช่วงเทศกาลมากขึ้น แต่หวังว่าปัญหาด้านภูมิรัฐศาสตร์จะไม่ขยายวงกว้าง โดยเฉพาะสงครามในอิสราเอลและฮามาส ในขณะที่การนำเข้าในช่วงเดือนตุลาคมค่ะ ขยายตัวร้อยละ สิบจุดสอง คิดเป็นมูลค่า สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ และในช่วง สิบ เดือนแรกของปีติดลบร้อยละ สี่จุดหก คิดเป็นมูลค่า สองแสนสี่หมื่นสามพันสามร้อยสิบสามจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐ ส่งผลให้ดุลการค้าในช่วงเดือนตุลาคมค่ะ ยังคงติดลบอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบสองจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐ และช่วง สิบ เดือนแรกค่ะ ดุลการค้าขาดดุลอยู่ที่ หกพันหกร้อยหกสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News